อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เปิดประวัติอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา CEO King Power ผู้สารงานต่อปณิธานของคุณพ่อวิชัย หลังปิดสนาม King Power Stadium เพื่อคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ชื่อของว่าที่เจ้าบ่าวอย่างอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา กลายเป็นที่สนใจของชาวเน็ตอีกครั้ง เราจะไปทำความรู้จักกับต๊อบอัยยวัฒน์ CEO ผู้มุ่งมั่น แห่งกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ผู้สานต่อปณิธานของคุณพ่อผู้ล่วงลับ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ชื่อเล่นต๊อบคือนักธุรกิจชาวไทย CEO กลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2528 เป็นบุตรชายของนายวิชัยศรีวัฒนประภา หรือเจ้าสัววิชัย เจ้าของธุรกิจร้านค้าปลอดภาษีอากรรายใหญ่ที่สุดของไทย ซึ่งเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปี 2561 คุณต๊อบจบการศึกษาระดับประถมและมัธยมจากเซนต์คาเบรียล จบปริญญาตรีสาขาผู้ประกอบการบริหารธุรกิจวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเดอมองฟอร์ตประเทศอังกฤษ คุณต๊อบมีความสนิทสนมกับพ่อมากที่สุดในบรรดาลูกทั้งหมด เนื่องจากขณะที่พี่ทั้ง3คนไปศึกษาในต่างประเทศ ซึ่งช่วงเวลาที่ King Power เติบโตสูงสุดทำให้คุณต๊อบมีโอกาสได้ทำงานในทุกแผนกของบริษัท เรียนรู้การบริหารกิจการ จนกระทั่งปี 2552 เขาได้ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power หลังสูญเสียคุณวิชัย จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อปี 2561 คุณต๊อบก็ได้ก้าวขึ้นมาบริหารกิจการสานต่อจากพ่อของเขา ไม่ใช่แค่ด้านธุรกิจเท่านั้น แต่คุณต๊อบยังสานต่อปณิธานด้านกีฬาโดยการดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และประธานสโมสรโอเอสลูเวนซึ่งสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในปี 64 ทีมเลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์ FA คัพในฤดูกาล 2020-2021 ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อีกทั้งยังคว้าแชมป์ฟุตบอล FA Community Shield 2021 ได้เป็นสมัยที่ 2 ในช่วงการระบาดโควิด -19 ทำให้การเดินทางและการท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลง และมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ทำให้สนามบินและร้านค้าปลอดภาษีอย่าง King Power ไร้ผู้คนแวะเวียนไป ซึ่งทำให้คุณอัยยวัฒน์ต้องทำการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เพื่อพัฒนาธุรกิจ และรุกระบบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ เช่นเดียวกับการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานกว่าหมื่นคนของบริษัท แม้จะไม่สามารถสร้างยอดขายได้เทียบเท่ากับในสถานการณ์ปกติ แต่ King Power ก็สามารถทำให้พนักงานได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้สำเร็จ รู้จักออย นันทิสา เจ้าของหัวใจต๊อบอัยยวัฒน์ว่าที่สะใภ้เลสเตอร์ เป็นข่าวใหญ่ในหน้าสื่อไม่น้อย หลังจากคุณต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ทายาทคิงพาวเวอร์และประธานสโมสรเลสเตอร์ เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวออย นันทิสา ตันยงเวทแต่งงานแบบสุดโรแมนติก กลางสนามฟุตบอลในประเทศอังกฤษ หลังคบหาดูใจกันมานาน 7 ปี หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาของคุณต๊อบอัยยวัฒน์เป็นอย่างดี วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณออย นันทิสาว่าที่สะใภ้เลสเตอร์ซิตี้คนนี้เธอเป็นใคร สำหรับออย นันทิสาดีกรีไม่ธรรมดา เป็นทายาทผู้ผลิตและจำหน่าย ชุดนักเรียนตาท็อปสัน ทำงานคลุกคลีอยู่ในแวดวงแฟชั่น เรียนจบจากสาขา Raffles International College Thailand และปริญญาตรีใบที่ 2 สาขาแฟชั่นมาร์เก็ตติ้งที่มหาลัยเดียวกัน เรียนจบมาก็สร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองกับเพื่อนสนิทโดยใช้ชื่อว่าลาเชียและทิสา บายนันทิสานั่นเอง ปัจจุบันยังเบนเข็มมาโฟกัสธุรกิจของครอบครัว ทำให้ดูเรื่องของสต็อกและสินค้าและการตลาด เซซาเล่ คาซาเด้เชื่อว่าทีมแสดงเห็นแล้ว พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างหลากหลายรูปแบบในเกมคืนวันอังคารที่เฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 ฤดูกาลนี้เลสเตอร์มักจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่มาเล่นเกมรับต่ำที่ King Power Stadium แต่ทีมผู้มาเยือนอย่างแมวดำเป็นทีมที่เล่นและเปิดเกมรุกอย่างดุดันเข้าใส่ที่ฟิตเบิร์กสตรีทเวย์ อย่างไรก็ตามลูกโหม่งของเจมส์จัสตินก็พาทีมคว้าชัยชนะนัดที่ 12 จากการเล่น 13 นัดไปได้ ชัยชนะนัดนี้ช่วยทีมเพิ่มช่องว่างนำห่างอิปสวิชรองจ่าฝูงไปได้เป็น 8 คะแนน และยังรักษาสถิติในรายการนี้ต่อไป ด้านเซซาเล่ คาซาเดมิดฟิลด์ดาวรุ่งอิตาเลียนให้สัมภาษณ์ พอใจกับคุณภาพที่เลสเตอร์แสดงออกมาในเกมวันนี้ มันมหัศจรรย์มากที่ได้ลงเล่นเกมนี้ พวกเราแสดงเห็นแล้วว่าพวกเราเล่นกันได้อย่างอดทน เราเล่นเกมรับได้ดีเช่นกัน ดังนั้นนี่จึงเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเรา มันเป็นเกมที่แตกต่างออกไป พวกเขาเล่นได้ดุดันมาก แต่เราแสดงเห็นแล้วว่าเราเล่นกันอย่างอดทน วันนี้ทุกคนพยายามกันอย่างมาก เราจึงแฮปปี้ที่เราชนะได้ในเกมนัดนี้